ต้นนี้กว่าจะมาเป็นภาคที่หนึ่งได้เนี่ย ใช้เวลาสามปีนะครับเพื่อนๆ ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันสิบแปด นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ นี่คือเริ่มเลยก็คืออย่าตอนนั้นยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับบอนไซ สาวิตรีเจ้ายักษ์ นี่ครับรูปร่างเป็นแบบนี้ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆ เข็นกันออกไปแล้วครับ วันที่เริ่มปลูกเลย ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันสิบแปด นะตอนนั้นพ่อยังแข็งแรงอยู่ ก็เข็นกันไปเตรียมจะเอาไปลงปลูกนะครับลองไม่มีตูดนะครับก็คือลองทะลุ นั่นก็หมายความว่าต้นไม้ที่เราจะปลูกลงไปเนี่ย มันก็ ลากลงไปข้างล่างได้เลย เนี่ยรูปร่างเป็นแบบนี้นะครับ สมัยนั้นยังใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับเนี่ย ดูกระเป๋าใส่เครื่องมือยังเป็น <laughs> ยังเป็นแบบผ้าอยู่เลยยังนุ่งกางเกงขาสั้นอยู่ในสมัยนั้น นี่ครับรูปร่างเจ้าสาวิตรี ครับแล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันสิบเก้า ก็ห่างจากคลิปแรก หก เดือนที่ได้ปลูกนะครับ ก็ ผมก็พยายามหาหาคลิปว่าผมได้คือสมัยเมื่อก่อนมันคลิปมันรวมๆกันมันหาคลิปให้เพื่อนๆดูยาก เพื่อที่จะเอามารวมๆกันนะแต่ว่าก็ก็นี่ก็หกเดือนหลังจากการปลูก ก็มีการตัดออกที่ไม่ใช้ตัดออก แต่ก็ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้สรุปนะครับยังไม่ได้สรุปว่าช่วงนั้นเนี่ยจะ ทดลงยังไงอะไรประมาณนั้น ครับคลิปนี้ก็เมื่อวันที่ สิบหก มีนา สองพันสิบเก้า ก็ปลูกกันไว้จนมาถึงที่เราจะเริ่มมาสร้าง เริ่มคัดกิ่งอย่างว่าแหละนะครับคัดกิ่ง ก็ห่างจากคลิปที่แล้ว สามเดือน มาคัดกิ่ง ก็เตรียมเขียงแล้วนะครับเตรียมจะขึ้นทรง กิ่งหนึ่งกิ่งสอง <coughs> แล้วเสร็จแล้วเราก็จะได้สร้างต้นนะคลิปนี้นี่บอกกับเพื่อนๆได้เลยว่า ทำงานเหนื่อยมากๆเพราะว่า เวลาเลื่อยเนี่ย ตำแหน่งตำแหน่งมันมันไม่ดี ตำแหน่งในการเลื่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมัน ร้อน <laughs> คลิปนี้ผมจำได้เลยว่าผมผมทำงานเหนื่อยมาก ครับพอมาถึงช่วงนี้ก็เริ่มเห็นทรงแล้วใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือกิ่งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำกิ่งสอง ตรงที่มือผมชี้แหละและแต่ช่วงต้นเนี่ยอีกฝั่งนึงเนี่ย ไม้มันตายที่ผมจับเนี่ยไม้มันตาย ต้องแก้ไขปัญหาว่าเขียงแล้วเนี่ย มันจะได้ไหมแล้วมันจะมีกิ่งออกให้เราไหมต้องเขียงจนกว่าจะเจอไม้ที่มันสดนะครับเพราะตรงนั้นน่ะมันตาย นี่คือก็นี่ก็อีกมุมหนึ่ง นั่นแหละเขี่ยออกไปแล้วครับ ดูไปไงครับรูปร่างมันจะเป็นต้นให้เราได้ไหมเนี่ย ตอนนั้นก็นั่งทำนั่งคิด ครับในช่วงนี้ก็ผมก็พยายามหาตำแหน่ง ที่จะสร้างต้นนะครับเพราะตำแหน่งกิ่งสองอ่ะมันได้แล้วแต่ว่าตำแหน่งที่จะสร้างต้นอ่ะมันยังหาไม่เจอ ก็พยายามเก็บ รายละเอียดอันไหนที่ไม่เอาก็ตัดออก ครับก็แต่งจน แต่งจนได้นะครับแต่งจนได้จะทำกิ่งหนึ่งกิ่งสอง แล้วเราก็จะทำต้น นะครับตอนนั้น คลิปนี้เหนื่อย <laughs> บอกเพื่อนๆตรงๆว่าคลิปนี้ผมเหนื่อยมากๆก็เอาจนหาตำแหน่งได้นะครับตอนนั้นน่ะ เมื่อวันที่ สิบหกมีนาสองพันสิบเก้านะครับ โคตรเหนื่อยเลยคลิปนี้ กว่าจะหาตำแหน่งได้เพราะไม้ไม้ยอดมันตายพอไม้ยอดมันตายเนี่ยเราเขี่ยงไปมันก็ไม่มีกิ่งใช่ไหมครับเราต้องหาตำแหน่งให้ได้ ครับสุดท้ายเราก็ได้ตำแหน่งที่ ที่เป็นยอดนะครับที่อยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยนะครับข้างบนเนี่ยเล็กๆอ่ะนะครับนั่นคือตำแหน่งที่ที่จะทำเป็นเป็นยอด เป็นยอดก็คือสร้างต้นนั่นแหละครับเพื่อนๆสร้างต้น ครับแล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาปีสองศูนย์นะครับห่างจากคลิปที่แล้วเนี่ยถ้าที่ผมหาเจอนะครับห่างจากคลิปที่แล้วเนี่ย สิบห้า เดือนนะครับก็คือปีกว่าๆนะคลิปนี้ที่ผมมาเผา มาเผาซากให้กับเพื่อนๆดู ต้นก็นะครับนะปีกว่านะครับต้นเห็นไหมครับช่วงต้นที่ผมเลี้ยงนะครับก็ใหญ่โตมโหฬารนะครับช่วงนั้น ตอน นี้ยังไม่ได้เขียงต้นนะครับแต่ กำลังพยายามแต่งซากแต่งตอนะครับ ผมใช้วิธีเผาเอาในการทำซากนะครับช่วงนั้น ที่เพื่อนๆได้เคยดูคลิป เท่าที่ผมหาเจอนะครับผมหาเจอได้ได้สี่ สี่คลิปนะเมื่อสมัยก่อนมันรวมๆกันนะครับเพื่อนๆแต่คลิปนี้ก็ห่างจากคลิปที่สามเนี่ยอันนี้เป็นคลิปที่สี่นะครับห่างจากคลิปที่สามที่ผมหาเจอเนี่ยมัน นะสิบห้าเดือนเลยนะมันก็ปีกว่านะครับ ครับเจ้าสาวิตรี หลังจากการเผา นะหลังจากการเผาก็ แข็งแรงดี นะเดี๋ยวต้องเผาต่อนะเผาตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ นะตรงนี้ก็เข้าลวดรอไว้ นะอันนี้เข้าลวดได้หนึ่งอาทิตย์นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะเดือนหกปีสองศูนย์ นะหลังจากที่ เขียงกิ่งหนึ่ง ไปแล้วแล้วก็เตรียมขึ้นรูป นะครับส่วน กิ่งสอง กิ่งสองก็ กำลังใหญ่ นะครับกำลังใหญ่แล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆอันนี้เขาลวดเส้นใหญ่ๆไว้ นะประคองกิ่งไว้ นี่คือความคืบหน้า ของเจ้ายักษ์ สาวิตรี นะครับหลังจากเผา หลังจากเผาผ่านไป หนึ่งอาทิตย์ ก็ใช้ได้ นี่ครับสาวิตรีเจ้ายักษ์วันนี้วันที่สิบหกเดือนแปด หลังจากเขียง ต้นเพื่อที่จะทำกิ่งสาม แหม่ตำแหน่งกิ่งออกมาให้ ชื่นใจนะถือ <laughs> ดูครับ เนี่ย นี่นี่ นี่ตำแหน่งกิ่งหลังก็ก็ยังมีมาให้นะครับดูครับเพื่อนๆ แขนง แขนงแรกของกิ่งที่สอง นะครับก็ เริ่มใหญ่ไปเรื่อยๆ นะครับกิ่งหนึ่ง นะครับที่จะทำแบบอลาอลามโชว์ รายละเอียดกิ่งหนึ่งนะกิ่งอื่นก็โชว์นะครับรายละเอียดแต่พูดถึงว่าคือต้องการความอลาอลามอยู่ที่กิ่งหนึ่ง ใหญ่เท่าแขนนะกิ่ง เดี๋ยวรอกัน ยาวๆ เดี๋ยวรอให้สูงกว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อย เอาเอาเข้าลวดแล้วก็เอาไม้ค้ำกันอีกทีนึง วันที่สิบสาม เดือนเก้าอัปเดต เจ้าสาวิตรียักษ์ นะครับหลังจากเขียงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้มาเขียงไปอีกรอบหนึ่ง นะเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่ที่ต้องการ นั่งตากแดด อยู่ยาวนานนะครับกว่าจะ กว่าจะคิดได้ว่าจะเอา ทางตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่ง กิ่งหลัง ใช้เวลา ใช้เวลาคิด เหงื่อแตก <laughs> นะครับสุดท้ายก็อยากจะได้ ต้นแบบลำลำอันอัน ก็เลยวางตำแหน่งกิ่งหลัง เอาไว้ต่ำหน่อยนะครับถ้าวางสูงไปกว่านี้เราก็จะได้ต้นที่มัน ไม่อั้นมันก็จะดูเพรียวขึ้นไป ผมก็เลยวางตำแหน่งกิ่งหลังให้มันค่อนข้างระยะ ค่อนข้างไม่ได้ ห่างมาก แต่ตอนแรกจะอยู่ประมาณขนาดนี้ คิดไปคิดมานะครับขนาดนี้กิ่งสามขนาดนี้ผมมองว่ามัน จะทำให้ทรงไม้ดูอั้น แล้วก็ดูเข้มขรึงดูมีพลังมากกว่า ผมก็เลยเลือกกิ่งสามตำแหน่งนี้ ก็ถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือเป็นเขียงสาม และในจังหวะเลี้ยงต้น ย้อนกลับมานะพอเราดัด เราเราดัด อ้อมกลับไป เพื่อที่จะ ทิ้งตำแหน่งกิ่งหลัง แล้วเดี๋ยวดัดดัดกลับมา เพื่อที่จะเติมตำแหน่งกิ่งหน้า เดี๋ยวเลี้ยงอีกสักพักหนึ่ง เราคงจะได้ ทำการ เติมกิ่งหน้า สำหรับกิ่งหนึ่ง นะครับใหญ่โตมโหฬารนะครับอย่างที่ตั้งใจไว้ นะครับแล้วก็นี่คือแขนง เด็ดใบให้เพื่อนๆดู มาที่ตำแหน่งกิ่งสองแขนงโอ้โหนะครับก้าวหน้า โตไว อีกไม่นานเราคงได้ได้เขียงกันอันนี้ตำแหน่งของ กิ่งหลัก นะครับก็เป็นวันที่สิบสามเดือนเก้านะครับอัปเดตให้กับเพื่อนๆดู เจ้าสาวิตรีต่อยักษ์ จอยักษ์ ต่อยักษ์ เจ้าสาวิตรี ต่อยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆ สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ้า สาวิตรี ตอแบบใหญ่ๆล่ำๆเลยนะครับ ที่เพื่อนๆได้เห็นตั้งแต่ตอนต้น ที่เราได้ทำการได้ปลูก แล้วผมก็พยายามแต่ง แต่งเขียง นะครับ แต่งเขียงเพื่อที่จะสร้างตำแหน่งให้เพื่อนๆได้เห็นเท่าทุกวันนี้นะครับ โอ้โหใช้เวลา ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ ผมก็เลย คิดไปคิดมาถ้าเกิดว่าเราจะทำต้นนี้ต่อนะครับ จะทำต้นนี้ต่อให้เพื่อนๆได้ชมแบบต่อเนื่องอ่ะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาส ได้รับชมตอนมันจบตอนมันเป็นตอนอวสานเนี่ย นะผมก็เลยจำเป็นจะต้อง ทำเป็นภาคดีกว่าเป็นภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเนี่ยเวลาผมหาคลิปเก่าๆเอามาถ่าย ช็อตเล็กๆเอามาให้เพื่อนๆได้นึกถึงแล้วก็ได้มองออกว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างไรบ้างเนี่ยนะผมจะได้หาคลิปง่ายๆหน่อยไม่งั้นถ้าคลิปมันปนกันมั่วต้นนั้นต้นนี้ต้นนู้นแบบเมื่อก่อนนะ <coughs> นะปนกันมั่วมันจะทำให้ผมมันจะทำให้ให้ผมเนี่ยหาภาพเก่าๆให้เพื่อนๆชมได้ได้ยากบางทีก็มีหลุดไปบ้างก็มีนะครับไม่ได้ชม นะครับสำหรับเจ้าต้นสาวิตรีที่เราได้ทำการ ตัดแต่งนะครับตัดเขียง นะครับตัดกิ่งที่เราไม่ต้องการออกแล้วเนี่ยนะครับมันเหลือเป็นแบบนี้นะครับมีการเผาซากนู่นนี่นั่นให้เพื่อนๆดูเยอะแยะหมดภายในระยะเวลาสามปีเนี่ยกว่าจะได้เป็นรูปทรงแบบเนี้ย สามปีเนี่ยนะครับสิ่งที่เราได้นะครับเพื่อนๆก็คือกิ่งหนึ่งนะครับที่ใหญ่โตมโหฬาร นะครับกิ่งหนึ่งได้เขียงกิ่งหนึ่งไป นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ได้เขียงกิ่งหนึ่งไปแล้วก็มีรายละเอียดก็คือแขนงนะครับแล้วอันนี้ก็คือกิ่งหลักนะครับซึ่งรอการเจริญเติบโต นะครับสามปีที่ผ่านไปเนี่ยเราได้กิ่งสอง นะครับแล้วก็เราได้ต้น นะครับเราได้ต้นนะครับช่วงนี้เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมคุยให้กับเพื่อนๆฟัง นะครับและวันนี้สิ่งที่เราได้ต่อมาก็คือ นี่ครับ กิ่งหลัก นะครับยังเล็กกระจิ๋วเดียวอยู่เลยนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ดูภาคสองอ่ะมันจะใหญ่โตแค่ไหน นะครับแล้วก็ผ่านไป นะไปดู กิ่งสองนี่ครับเพื่อนๆกิ่งสองโอ้โหแขนงแรกเดี๋ยวจะต้องได้ตัดแล้วนี่แขนงแรก แขนงแรก ต้องตัดได้แล้วเนี่ยครับเพื่อนๆแขนงแรกเนี่ย นะถ้าไม่ตัดเดี๋ยวโอ้โหไม่ไหวแล้ว เดี๋ยววันนี้ต้องทำการตัดแขนงแรกกันนะวันที่สี่เดือนสิบ ต้องตัดแขนงแรกและอันนี้เป็นกิ่งหลักเช่นกัน นะกิ่งหลักอุ้ยถ้าวันนี้ไม่มาทำคลิปนะ นะมองไม่ทันเลยมองไม่ทันเลยว่าต้องต้องทำการตัดแขนงแรก อันนี้ต้องรออีกหน่อยให้ได้สามต่อสี่หรือว่าประมาณครึ่งหนึ่งนะครับไม่เกินเอ่อไม่เกินสามต่อสี่ นะครับแต่อันเนี้ย มันเกือบได้ครึ่งแล้วนะครับเนี่ยแขนงเนี่ยโอ้โหมันมันจะใหญ่เกินไป <laughs> เดี๋ยวต้องรีบตัด นะครับแล้ววันนี้เราได้ต้นนะวันนี้เราได้ต้น นะวันที่สี่เดือนสิบนะครับเราได้ต้นแล้วก็เขียงไปแล้วนะครับเตรียมจะทำกิ่งหลัง อันนี้คือต้น นะครับที่เราเตรียม เอาไว้ เพื่อที่เราจะเขียงทำกิ่งหน้ากันอีกรอบหนึ่งนี่สำหรับต้นนะครับ นะนี่คือสิ่งที่ได้มาเดี๋ยวเรามาเขียง แขนงเรามาเขียงแขนง แขนงแรกของ กิ่งที่สองกันแล้วกันครับเพื่อนๆ นะจังหวะตาต่างๆเยอะนะครับเพื่อนๆเนี่ยจังหวะเนี้ยนะมีให้เราเห็นเยอะแยะมากมายเลยแต่ก็ นะเพื่อไม่ให้เป็นการผิดพลาดแล้วก็ เพื่อขาดเพื่อขาดเพื่อเกินนะครับเพื่อขาดเพื่อเกินเราก็ควรจะต้องเขียงเผื่อๆไว้นะครับเอาไว้เลือกเอาไว้เลือกตำแหน่งนะครับเอาไว้เลือกตำแหน่งว่าเราจะเอาอันไหนเป็นแขนงซ้ายแขนงขวาอะไรเงี้ยนะครับเอาไว้เลือกตำแหน่งก็เผื่อๆไว้บ้างก็ดี นะครับดีกว่ามันไม่เผื่อไว้เลยนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราเขียงเตรียมทำแขนงก็จะอยู่บริเวณราวๆน่าจะแถวๆนี้นะครับ ไอ้ตรงที่อยากได้ก็ก็ไม่ค่อยงอกแล้วเราก็ยังยังจะเสือกจะไปอยากได้ <laughs> แต่ตรงที่มันไม่งอกก็ด้วยนะ <laughs> บริเวณแถวๆเนี้ยนะครับที่ที่ที่ผมอยากได้ถ้าตรงเนี้ย นะถ้าตรงนี้สองอันเนี้ยผมมองว่ามันจะห่างเกินไปเดี๋ยวสเกลมันจะไม่ไม่ ไม่ขึงไม่เข้มไม่ขึง ถ้าตำแหน่งออกมาให้บริเวณแถวๆเนี้ยมันก็ก็ดีแต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องตัด พวกนี้ให้มันสั้นลงไปอีกหน่อยหนึ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นตาอื่นๆให้แตก เผื่อเราจะได้กิ่งที่ที่เราต้องการ ได้ให้มันให้มันสวยอย่างที่ใจเราต้องการนะครับเพื่อนๆแต่จริงๆตรงนี้ต้อง ต้องแต่งแผลด้วยเนี่ย อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามา จัดการแต่งแต่งแผลตรงนี้ด้วยกันแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวตัด นี่นะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แล้วนะครับสำหรับเจ้าต้นสาวิตรี นะครับมามองมุมนี้กันบ้างนะครับไกลๆ นะว่าเพราะต้นนี้มันปลูกอยู่ที่อยู่ต่ำ ก็ ถ้าได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นอ่ะผม จะต้องขุดขึ้นมาแล้วแล้วก็เอามาสร้าง ในกระถาง แต่ว่าถ้าเดี๋ยวต้องดูดูก่อนนะครับเพื่อนๆว่าผมจะได้ได้ขุด ได้ขุดขึ้นมาสร้างในกระถางเมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ นะเพราะว่าต้นที่เราจะต้องสร้างอีกจังหวะหนึ่งอ่ะจังหวะที่สี่อ่ะ นะครับจังหวะที่สี่ ดึงมาให้ใกล้ๆ นี่นะครับต้นนะช่วงที่เราจะทำเป็นจังหวะที่สี่ในช่วงนี้ ต้องใช้เวลา แล้วก็ลำที่ใหญ่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ถ้าเราไปปลูกหรือไปสร้างในกระถางอ่ะ กว่ามันจะจบนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพื่อนๆรอขี้แตกขี้แตน นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราสร้างตรงนี้ไปก่อนแต่ก็เสียดายเราปลูกเราปลูกต่ำเกินไปเราปลูกต่ำเกินไป เดี๋ยวผมไปแต่งแผลก่อนนะไปแต่งแผลแล้วก็ทายาให้เรียบร้อยเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกัน นะครับหลังจากการแต่งแผลเรียบร้อยไว้เหมือนโกหก แต่คนทำนี่เหงื่อพลักๆ นะครับก็อย่างที่ครูจ้ำเคยบอกให้ฟังนะครับก็ช่วงในการแต่งหัวเขียงอะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นหัวเขียงกิ่งหรือว่าหัวเขียงต้นหรือว่าหัวเขียงตออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นหัวเขียงอย่างที่ครูจ้ำเคยบอกไว้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับก็คือกิ่งมันออกมาน่ะนะครับกิ่งมันออกมาแล้ว โดยรวมๆแล้วแผลมันหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่เหลือมันเป็นเหลี่ยมๆอยู่ก็มาตัดแต่งแผลอย่างที่เพื่อนๆได้เห็น นะครับก็ทายาเรียบร้อยนะครับแหมตรงนี้ น่าจะอีกสักหน่อยเนี่ยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวแผลมันจะใหญ่เกินไปนะครับแล้วดูกิ่ง นะครับกิ่งกิ่งสาวิตรีเนี่ยโอ้โหนะเพื่อนๆลองทำลองทำซะให้ได้นะบอนบอนไซสาวิตรีเนี่ย เวลาเราเวลาเราดัดกิ่งเนี่ยให้ให้เขามีความเอี้ยว มีความคดมีความโค้งหรือว่ามี curve มีเว้าเนี่ยแล้ว แล้วดัดยังไงได้อย่างนั้นน่ะ นะไม่มีคืนเลย แล้วองศานี่ เอ่อแค่เราดูแลไม่ ไม่ได้ครึ่งถึงต้นโพต้นไกลโพไซไกลกลางนะไม่ไม่ดูแลยังไม่ถึงไม่ถึงครึ่งเลยเรื่องขององศากิ่งเรื่องของการดัดเอี้ยวเนี่ยการดูแลแทบจะไม่ถึงครึ่ง นะครับแต่เชื่อไหมครับเพื่อนๆว่า องศาหรือ curve ต่างๆที่เราได้จัดทำไว้เนี่ยตั้งแต่แรกๆที่ตั้งแต่เขาเล็กๆเนี่ยจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับโอ้โหยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเล่นแล้วรู้สึกว่าเล่นบอนไซสาวิตรีเล่นแล้วรู้สึกว่าเราเรามีความสุขกับ กับไม้ชนิดนี้นะ แล้วถ้าอยู่ที่ดินนี่โตเร็วคือชอบอย่างหนึ่ง นะครับสำหรับเจ้าสาวิตรีเนี่ย คือดัดยังไงได้อย่างนั้นน่ะ ดัดแบบไหนได้แบบนั้นเลย นะไม่ต้องมาห่วงเอาเดี๋ยวกิ่งชี้ขึ้นเกินองศา ไม่ต้องคอยห่วงเลยนะครับสำหรับเจ้า สาวิตรีเจ้ายักษ์ นะคลิปนี้ก็เป็นภาคหนึ่ง ครับก็ให้เพื่อนๆดู นะครับดู โดยรวมนะครับโดยรวมของต้นต้นเจ้าสาวิตรีจอตอแบบใหญ่ๆเนี่ยว่า เราจะต้องใช้เวลากันสักเท่าไหร่ นะครับในการสร้าง บอนไซต้นหนึ่งนะครับถ้าเป็นต้นใหญ่ต้นขนาดเนี้ย จากวันนั้นถึงวันนี้โดยที่ไม่ต้องมีการแบบ แก้ไขนะก็คือเราสร้างเราสร้างแบบ สร้างกิ่งออกมาแล้วผิดตัดทิ้งเริ่มใหม่เนี่ยสำหรับต้นเนี้ย นะครับยังไม่ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องของการตัดทิ้งแก้ใหม่ ขนาดที่เรายังไม่มีประสบต้นเนี้ยไม่มีประสบการณ์ในการตัดทิ้งแก้ใหม่ขนาดมันไม่มีตรงนั้นนะ กว่าจะมาถึงวันเนี้ยมันใช้เวลาสามปี นะครับเพื่อนๆตอใหญ่ขนาดนี้แล้วปลูกลงดิน นะปลูกลงดินเพื่อนๆคิดดูครับถ้า ถ้าเราปลูกในกระถางใหญ่ๆนะครับแล้วเราไม่ได้ทำลงดินเนี่ยโอเคละรากมันอาจจะยืด รากมันอาจจะยืดนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นต้นสาวิตรี เท่าที่ผมได้ดูนะมันก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องของรากยืดสักเท่าไหร่ แต่ก็จากที่ ที่ดูครูจ้ำทำมานะครูจ้ำทำมาถ้าไม้ไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์ขนาดเนี้ยนะครับยังไงครูจ้ำลงดินตลอดนะครับแล้วไม้มันก็จะจบไว นี่ขนาดไวนะสามปี โอเคเดี๋ยวติดตามเพื่อนๆอย่าลืมติดตามภาคสองกันแล้วกันกว่าจะมีภาคสองคงใช้เวลานานก็อย่าลืมกดซับกันแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาติดตามภาคสองกันสำหรับเจ้าสาวิตรีตอยักษ์ยักษ์ตอใหญ่ๆแล้วเจอกันสวัสดีครับ